เออ คนหนึ่งก็ได้สองแผง ห้าคนก็ได้สองแผง กับน้ำแพ็คหนึ่ง สองแพ็ค
ใช่ มือถือเธอประสิทธิภาพไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
Oppo
สีมันซีดไปนิดนึง
พ่อใหญ่ตุ๊บตัวขับรถไปเด้อ เราประจำตำแหน่งเนี่ย เฒ่าขี้โพน เฒ่าขี้โพน เออ เฒ่าขี้โพนมันมาพี่น้อง
ข้าวเยอะมาก ไก่ปีกเดียว หลานฉันสามารถ ข้าวเยอะมาก ไก่ปีกเดียวอ่ะ หนูนาสามารถ
มันก็ถือไปเสยๆ หนูนา ไม่ได้กินหรอกเขา
หนูนาสามารถที่จะกินข้าวเยอะมากกับไก่ปีกหนึ่งได้
แค่นี้
แล้วไม่น่าเชื่อว่า
โอ้ย หนูด้วยถ่ายรูป
ไม่น่าเชื่อว่าไม่เปลืองกับ เปลืองข้าวก็เลยอ้วนเบอร์นี้ คือเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะ เขาสามารถบริหารจัดการไก่ที่มีอยู่น้อยนิดให้ balance ให้สมดุลกับข้าวได้
ลุงแกให้มาถือมาไก่
นี่ดูดิ ดูดิ
หนูกินเร็ว กินต่อ ป้าลุงจะอัดคลิปไว้ให้หนูดู
เอาแขนมาทำแบบนี้นะ จะต่อย
ป้าลุงจะอัดคลิปไว้ให้หนูดูไง ถึงเวลาหนูจะได้ไอ้นั่น
ตายแล้วนะ
ถึงเวลาหนูจะได้ดูตัวเองตอนกินข้าวไง
ดู ดูข้าว
เออ เออ เก่งมากลูก โอ้ย คน โอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอด
มันบ่ได้ต้มใส่กันแต่แรกๆ
เออ สุดยอดมากๆ เลย โอ้ แข็งแรงสุดๆ
กันแรกๆ บางทีมันต้มจนเละเนาะ เขาต้มตีนไก่ เขาต้มใส่แต่น้ำเหล้าขุ่น เขาต้มจนเละตุ้มเป๊ะเบิด
โอ้ กูเก่งแฮงว่ะ
ในน้ำต้มไม่เห็นบุกน้ำกินของมันในหม้อ นี่คือเดี๋ยวบางทีต้มจนเละเบิด ต้มแค่รสเดียว เมียมันโทรเขาที่บ่เป็นหัวคน
โอ้ย ลุงอีกก็ใช่อะ เปิดเลย